สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ให้ทายเมนูอะไร นี่ค่ะวัตถุดิบ ไม่ต้องถามนะคะว่าใครอยากกิน มีปลาหมึก มีตั้งโอต้นหอม หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้า ไข่แดงเค็มสด กระเทียม แล้วก็น้ำพริกเผา เดี๋ยวไปทำน้ำซอสกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสผัดไข่เค็มกันนะคะ ใช้ไข่เค็มแดงสดสามลูก แล้วก็ผสมกับซีอิ๊วขาวสัก 1 ช้อนโต๊ะก่อนนะ แล้วก็น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซึ่งก็น้ำตาล น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำพริกเผานะทุกคน น้ำพริกเผานี่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แต่อันนี้ช้อนชามาตัก ก็ใส่สัก 2 ช้อนชาก็ได้ แต่ว่าเอาน้ำมันมันสักนิดนะ เอาน้ำมันมัน น้ำมันน้ำพริกเผามัน ที่จริงงั้นถ้าว่าใครมีน้ำมันน้ำพริกเผาที่เขาขายแยกกัน เราใส่เพิ่มไปก็ได้นะทุกคน ใส่น้ำพริกเผาสักช้อนโต๊ะหนึ่งประมาณนี้ พอเสร็จก็คือว่าผสม ส่วนผสมมันแบบไข่เค็มแดงอะไรแบบนี้ เราก็คนๆๆ ให้มันเข้ากันให้หมดนะคะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปคนอันนี้ก่อน แล้วนะทุกคน แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ คือว่าถ้าใครชอบแบบเนื้อละเอียดนั้นเราก็เอาไปปั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่โอ้นแกชอบกินแบบนี้ ก็คือให้มันมี texture ของเนื้อไข่เค็มแดงไว้สักนิดเนี่ย ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้แลไกลๆ นี่นะคะ ซอสไข่เค็มก็จะ texture ประมาณนี้นะทุกคน คือว่าถ้าใครชอบแบบเนื้อละเอียดแบบครีมมี่ครีมมี่ก็เอาไปใส่เครื่องปั้นได้นะ แต่ว่าบ้านเราอันชอบกินแบบให้มันมี texture ของไข่เค็มแดงเหลืออยู่เป็นแบบเนี้ยค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปผัดกันจ้า เราเอาปลาหมึกมาลวนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราลวนปลาหมึกกันก่อน ลวนปลาหมึกให้พอสุก ถึงกับมันออกน้ำอันนี้ใช่ไหม ถึงเราตักออกสะเด็ดน้ำตั้งไว้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาผัดกัน ใส่น้ำมันลงไปจ้า ไม่ต้องเยอะนะ เอากระเทียมมาเจียว เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เมื่อกี้ปลาหมึกที่เราลวนนั้นเราก็ไปพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน พอเราเจียวกระเทียมเสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสไข่เค็มที่เราเตรียมไว้ ให้เราช่วย เดี๋ยวเราเอาปลาหมึกมาล้าง ผัดซอสให้หอมเลย ปลาลงไปก่อนนะคะ ก็ผัดกับซอส น้ำเรายังไม่ต้องหยอดกันนะ เดี๋ยวพอเราใส่ปลาหมึกลงไป มันจะมี texture ของน้ำอยู่นิดหนึ่ง หมึกที่เราลวกไว้แล้ว ใส่ปลาหมึกที่เราลวกไว้แล้วนะ ก็ผัดหอมใหญ่กับพริกชี้ฟ้าหอมๆ เลย ซึ่งเราก็ใส่ตั้งโอกับต้นหอมไปเลย ชอบผักหมาๆ นะบ้านนี้ สีมันก็จะเข้มข้นนิดนึงนะ เพราะว่าเราใส่แบบพริกเผาเยอะๆ เปิดไฟแรงๆ โคเลโคเล ถึงก็เสร็จเลย เพราะว่าปลาหมึกมันสุกอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมึกผัดซอสไข่เค็ม สูตรบ้านเรา เราจะมี texture เนื้อไข่เค็ม ไข่แดงเค็มแบบนี้ด้วยนะทุกคน นี่เป็นหมึกกะตอยนะคะ เราชอบกินหมึกกะตอย แต่เราไม่ได้ใช้หมึกตัวใหญ่ น่ากินมาก คิมมี่ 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 คิมมี่ค่ะ ไปกินข้าวกันจ้า กินข้าวกันจ้า
เยี่ยมอะ
หมึกกะตอยผัดไข่เค็ม
ส่วนนะ
ส่วนอันนี้คือแบบอยากกินมากทุกคน 20 บาท เธอดู กุ้งตัวใหญ่ ได้แดงปากพี่น้องเอ้ย นี่น้ำพริกกะปิเดี๋ยวว่า มีคนกิน อยากกินหมึกผัดไข่เค็มนะคะ เป็นไงคะ
อ๋อ
อร่อย หมึกกะตอย เราอันจะชอบกินหมึกกะตอยนะตัวเอง เพราะว่าบางทีมันจะมีไข่ด้วยนะ สดมากดู ถ้าไปสั่งที่ร้านจานเท่าไหร่นี่น้อง
จานนี้ 200 นะ
200 กำไรแล้วใช่ไหม คือปลาหมึกบ้านเรามันถูกกันนะ อ๋อ แต่ถ้าว่าไปกินที่ร้านเนี่ยเขาจะใช้ตัวใหญ่ใช่ไหม แต่เราชอบกินหมึกกะตอย เราก็ผัดตัวเล็กจ้า ไปกินข้าวกัน